ลูกก็อยากนอนพอลูกเลยพี่น้อง เออ เปิดคลิปมากอะ วุ่นวายกันอีก ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าพา อ่ะทูจ้าก่อนนะ อ่ะทูจ้าก่อนนี่หน่อยหน่อยทูจ้าก่อนทูจ้า ทูจ้า เออเก่งหลายลูกเก่งหลายทูจ้า ยังบ่นอนอยู่หนึ่งทุ่มปกติหนึ่งทุ่มสิครึ่งเลยนี่ปกติเอารับอะไรพี่น้องปกติเอานอนพร้อมสิรับอโมอโมอโม ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหมอโอ้ยพอกะ เห็ดข้างหมอป้าไว้แล้วก็ไปพี่น้อง อาบน้ำเซยจากจากเซยเขาไม่ได้ห่วงอะไรเลย เขาแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดใส่กับปลา อาหารเขา อาบน้ำแล้วยังมาหายสายไฟอยู่เนาะ โอ้ยปลามันเปื่อยพอแห้งแล้วนี่นะ ทอแต่เห็ดยังบ่อยากสุกนี่ แล้วก็ป่นเห็ดเพืองพี่น้องป่นเห็ดเพืองแกงปลาใส่เห็ดเพือง อาหารแรงค่ะมื้อนี้ มาพี่น้องมามา ป่นเห็ดนี่ไว้กินมื้ออื่นเป็นยังวะ เถาป่วยถั่วป่วยเถาป่วยถั่วเป้าพี่น้อง จะตื้มยังแน่แหละนี่นะ สองตายายกินแล้วได้พี่น้อง มาเยอะคนเอ้ยมาหากะเห็ดตัวนี้แล้วถือเขียวกูเนี่ย <laughs> คือซีนัวๆแซ่บๆเนี่ยวะ ถ่ายหั่นแหละนุ่งเครื่องเด้อ พี่น้องมา
มันเล่นโทรศัพท์ไปนะ
โทรศัพท์จับไปทุกทีเลยนะมาเอามา
มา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 
ให้อีกแล้วบริษัทคลิปอีกแล้วเออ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 
บอเรามาพี่
กัน มามาพี่น้องมา
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เออกินข้าวแรกน้ำกันเด้อ
จ้า
แกงเฮ็ดพี่น้องใส่ ผลกับปลาน้อยนึง
บ่วงทองกะ
ครับมันคนเฮ็ดเออเออเออ โง่โง่ เบิ่งมา ว้ายอย่าเฮียน
อืม
เฮียนมาใช้อีกอันนั้นน่ะ เฮียนมาใช้อีก ลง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  ชิกินข้าวนี่อย่าเฮ็ด มึงดูหามีหยังอ่ะมีหยังอีกเลยนะ นี่นี่นี่มีหยังนี่ นี่นี่นี่มีหยังนะ ใช้กับแก่เด้ โอ้ย
ก็จะกินข้าวบ่แล้วมันเสียไป
โอ้ยโอ้ยนี่ใช่
อืม
อืม อืม
อย่ามากินยินพี่น้อง
อืมอืม อืม อืม อืมอืม ยังไม่ได้จำจะคำอยู่พี่น้องเอ้ยมาจากนั้นนะลูก ฮะ อืม อืม อืม
เบิ้ลละชิ้นหมู
อืม ตายใช่ใช่ อืม หวานพอเลย
สองตายายต้องกินแต่เว้น
อืม
มันเผ็ดมันเผ็ดมันฮ้อน
อืม
จำมันจำมันจำมันอืมจำ จำนี่ นี่จำจำจำอืม
พอ อย่าพูดพ่อ
หมักกินเองพี่น้องป้อนนะบอกกินหมักจำป่นจำหยัง
อืม
อ่ะค่ะอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะ
ข้าวกินหมูกินบอก
บอมันจำปนเห็ดเฟืองแม่บ่ได้เฮ็ดเผ็ดดอก อืม
จำเองบ่เยอะจ้ะ
มือมือเช้านี่ก็จำเอานะพี่น้อง
ฮะจำบ่
จำหยังเช้า
อืม อืม
จำนี่ก็จำปนปลาแห้ง
อืม
นี่เด้อนี่เด้อคำข่าวนี่อ่ะ
อืม
มักกินเองบ่มักให้ป้อน
พอแล้ว
อืมจำปนเห็ดเฟือง นี่แม่ก็จับจับ
อืม อืม คือเห็นหอยตัวขาว เหล่า
เอาไป คนละ
เราก็เบื่อขายทั้งก็มันมึง บ่หาต้องให้ก่อนเนี่ย เอาไปพิจารณา เรื่องหอยจะพูดบ่
จักแล้ว เดี๋ยวเขาบอกใครบ้างเนี่ย อืม อืม คลิปนี้สุดยอดเลยพี่น้อง บ่เข้าหาย น่ะคายไป
อืม
นั่น
โอเค
อืมมันถึกจ่อนไม่เป็นเลยจ่อนมันเมื่อกี้
จะจำหึงหลาย
อืม อ่ะกินสิ้นใส่แน่สิ้นสิ้นสิ้นอ่ะสิ้นนี่ กินใส่ลูกกินใส่ เอา สิ้นผัดถิ่ม อืม
อืม อืม
เอื้อยังไม่ได้กินสำเนียงเด้ออืม
นำให้มันก็ก็เหอะ อืม
เอาออกกันเลย กินเองพี่น้อง อย่าได้มากเด้อพี่น้องเด้อ ป้อนก็ยังนั่งก็คือมันจะมักจังกินเองอืม อืมแซ่บปะลูก อืม แบบผู้ใหญ่กินยังก็อยากกินน้ำมันเด้อืม เอาป้อนกับซีนหมูมันก็บ่กินเอาซีนหมูให้กินดีดอกมันก็บ่กินมันแกงทิ้ง บ่เอาลูกบ่เอา โอ้ตอนมังเพชรเบิ่งอ่ะ ป้าโถเบิดมือเลยบ่กินข้าวป้อนน่ะบ่กินอะไรก็บ่กิน มาลูกมา สุดยอด
อ๋อ
ตัวเองจะอีน้ำนะ
อ่านี่นี่
พออิ่มแล้ว
เดี๋ยวก็เก่งนะลูก นั่งประมาณก่อนที่จะมากินข้าว
อืม อืม
เอาเลย
อืมอืมอืมไม่ใช่ ไม่ใช่
ถึงตะก้างแค่นี้
อืม
ขอกินน้ำพะนาง
อ๋อ อืม ยกคือเห็นได้อีกเลยนี่น้อง ว้าย
อย่าลูกนอนกว่าเอาลูกคือลูกนะ
เผ็ดเด้อนะ เผ็ดเลย
นำทางหลัง อืม
อ่ะกินน้ำมากินน้ำ
ลูกให้ลูกนำมันเอง มันยังผลเดียวมัน อืม กินอีกบ้างอ่ะ
พอแล้ว
มันเผ็ดนะลูกพอแล้ว
พอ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 
ท้องใสนะ ปิ้งจี้ป้อนบอกกิน
เอ้ย
แม่จะขวที่หมูหายมือแล้วจำกินเอง
อืม อืมอืม อืม
น้ำตัดเต็มเลยอีน้อยนี่นะ
อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วยังงัวเข้ามาตักอีกอยู่ อืม ฮะลงลง อืมพอพอพอ อืม
อีนั้นเต็มเต็ม
เอาเชียงโทรศัพท์หนู ลงมา ยังบริยาได้เหรอ จำตัวนี้ลูกจำตัวนี้ มันเพชรแห้งตัวนี้เพชรแห้ง
เผ็ด
นี่จำตัวนี้ จำกับจำตัวนี้ บอมันเพชรตัวนี้แอะแอะมันแอะ แอะแอะมันแอะ มันเพชรลุงมันเพชรนี่จำตัวนี้นี่แม่ก็จำจำ จำตัวนี้นี่นี่นี่ จำนี่แม่ก็จำนี่จำ อืม บ่เอาบ่วงบ่เอาบ่เอา จับตัวนี้ นี่แม่ก็จับตัวนี้นี่ พอละ อืม พอพอ มาอยู่เอาไปนึกว่าเฮ้ย อะไรเบิ้งเบิ้งสีสดนี่ อาจารย์มีคำหนึ่งอ่ะอืม
มาพี่มาพี่
แม่ก็ยายอ่ะ จับตัวนี้
มาพี่มาพี่
จับหนึ่งก็ได้จับหนึ่ง
มันจำประจำสนะ
โอ้ย
เย็ดมันได้เยือนมันให้นะ ครับมันทำมันมีแต่ความ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ได้บอลนะเวทนา ได้ตัวนี้เนาะ ได้จ้า
มันแหลกจะไปซ้อมกับตัดทะลุ
เก้า เก้า
จำอีกบ่อ่ะอืมลูกเขาอยากข่าว มาป้อนข่าวบอกคอยกินเหรอ มาพี่มาพี่ มาจ้าอยู่พี่ จำจำอ่ะจำจำแม่ก็จำแม่จำจ้าจำ พอ อืม
โอ้ย
จะไหมมันเก่งพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อบ่บ่ขำโฆษณาให้เด้อพี่น้องไปก่อนมื้อนี้ ป้าโถลูกสาวกินข้าวกับป่นเห็ดเพืองพี่น้อง จ้ำจ้ำหมักจ้ำมึงดูนะป่นเห็ดเพืองผู้ใหญ่กินมันก็กินได้